เป็นลำโพงแล้วก็เปิดเปิดเพลง
แต่ตั้งแต่พกครุฑนี่ดีอ่ะดีแบบว่ามีความรู้สึกว่า
อุ่นใจ
อ่าใช่ครับเวลาไป
ใช่ เราไม่กลัว
ใช่ใช่
กลัวน้อยลง
กลัวน้อยลงอ่ะ
หรือว่าเราชิน
ไม่นะ
เราชินแล้วป่ะเราชิน
เพราะทุกที่จะกลัวมากกว่านี้
เหมือนมาถึงที่นี่แล้วเราทุกคนได้รับบุญลูกอืม ใครมีอะไรเขาก็ขอเรื่องชื่อเสียงก็กลับไปลูกดูดิได้กลับไปทุกคนนะขอเรื่องชื่อเสียงได้กลับไปทุกคน
อืม นี่เห็นไหมชื่อเสียง
อืมนะของของหนูว่าอะไรนะพุทธเหรอ
หนูหนูอยากรู้ว่า
เจิมเอาไปห้อยเหรอ
ถ้าเกิดถ้าหนูเอาไป ใช่ หนูควรห้อยไหม แต่หนูอยากใส่กรอบให้ท่านน่ะ
อยากใส่กรอบห้อย ห้อยขึ้นคอใช่ไหมขึ้นไหมเอาขึ้นคอไหมเอาขึ้นคอไหมจะเอาขึ้นคอไหม
ไม่ ไม่เอาขึ้นคอ แต่จะ
อยากใส่กรอบเฉย
ใช่ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในกล่อง กล่องรวมกับท้าวเวส อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านไม่มีกรอบไง
ๆอ๋อ อ๋อไม่มีกรอบโอเค
แล้วอย่าง
ไหนเอามาไหมเนี่ย
เอามา
มะ
ฮะ
อย่างมีองค์พญานาคกับครุฑเอามาวางอยู่ด้วยกันปะ
อ่า ไม่เป็นไร เนี่ยม้าใส่คือใส่พญานาคใส่ครุฑไม่เป็นไรเขาเป็นตำนานเฉยๆใช่ปูปูอยากให้เขาค่อยขึ้นอ่า
เอาไม่เป็นไร อ๋อ อ๋อเป็น
ใส่กรอบไหมคะปูปูอยากใส่กรอบไหมจับเลยลูกใส่ ได้เลย หนักเลยเนี่ย เอาติดตัวตลอดนะ ถ้าใส่แล้วก็ต้องเอาติดตัว
ใช่ ตอนนี้หนูก็ติดตัวตลอด
ใส่เลยพลังมา อืม หาร้านดีๆ หาร้านทำดีๆหน่อยลูก อืม เดี๋ยวจะไม่ถูกใจนะ ให้นี่ช่วยไปดู
เฮ้ย มารู้ได้ไง เวลาหนูให้อะไร หนูจะให้เขาเป็นคนตัดสินใจให้หนูตลอดเลย
เออ จะเอากรอบสีสอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด
จะใส่กรอบเป็นสีอะไร เราเป็นคนเลือกเองนั่นแหละ เออ ไปของคนด้วยกันให้เขาเป็นคนดูร้านให้
อะไร
อืม
เออทำได้ใส่กรอบเลยขึ้นถูกเนี่ยเห็นปะมาคู่กัน องค์พ่อจบใส่เลยลูก ใส่กรอบได้ ให้คนนี้เป็นคนเลือกพาไปหาร้านดีๆ
อืมโอ้โห
อืม
มันรู้
เหมือนรู้เลยว่าคนนี้เป็นคนช่วยเลือกตลอด
อะไรคะ โอ้โห เครื่องรางเต็มตัวขนาดนี้ยังจะเจอผีอีกเหรอคะ
เออต้องสวดบทด้วยนะ
เฮ้ยหนูบังไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่บัง
ไม่บัง
หนูลืมตัว
ไม่บัง
หนูคนไทยไหมครับ
ไม่ต้องสวดบท มีอยู่ไม่ใช่หรอบทมาให้ไปแล้วเออ
มีค่ะมี
สวดบททุกวันด้วยนะเวลานั่นไปไหนก็สวด แต่ว่าสวดเสร็จก็บอกว่าขอให้นอนหลับสบายหนูไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ดูหมิ่นได้ไม่ได้มาเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้มาแบบลองของหรือลองดีอะไรที่หนูสวดอะไรนะหนูขอความสบายใจขอให้หลับอะไรเงี้ยขอพักอาศัยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาหาว่ามาลองดี
ให้หนูขอโทษค่ะ
อืม
เขา เออ ไม่ได้ลองดี
ได้ได้ได้
แม่มีอะไรอยากจะบอกไหมคะอืม โอ้ยสบายสบายเลยตรงเนี้ยแม่บอกสบายสบายเออเดิดไพ่ดูไพ่นะเนี่ย
หนูอยากรู้ม้าหนูอยากรู้ว่าเมื่อกี้ทำไมหนูหัวใจเต้นแรง
เอออะถามได้ แม่ขาทำไมจ๊ะเอ๋ถึงหัวใจเต้นแรงคะมาถึงแม่ตรงนี้ มาถึงหาแม่ตรงนี้ มานั่งกับแม่ตรงนี้แหละทำไมจ๊ะเอ๋ถึงหัวใจเต้นแรงคะแม่อุ้ยมาดีอุ้ยท่านมาดึงนะเนี่ยท่านมาดึงนะเนี่ย เออ มาดีอยู่ค่ะลูกขอภายในใจเรา เหมือนเราเห็นน่ะ ท่านสัมผัสได้ว่าเหมือนเราเห็นน่ะ
ขนลุก
เห็นนะอันเห็นนะลูก เออ นี่แม่บอกว่าแม่ชอบคนสวยๆนะเนี่ยเออ เราสวยนะแล้วก็มีจิตใจดี
อืม
เราเห็นนะเนี่ย เห็นอะไรที่แม่ นี่แม่อยู่ตรงน้ำแล้วๆเออ
อืม
มาดูแลค่ะลูกผู้บุญ ไม่ต้องกลัว แม่บอกแบบนี้มาทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ เออ เหมือนเราสื่อถึงแม่ได้เลยเนี่ยขึ้นมา
อืม ใช่เมื่อกี้หนูหัวใจเต้นแรงแล้วหนูบอก
เออ สื่อถึงแม่ได้
หนูหนูจับหน้าอกหนูว่าทำไมหนูหัวใจเต้นแรงมากเลย
อืม สื่อถึงแม่ได้เนาะแม่จะให้โชคให้ลาภกลับไปไหมเนี่ยกรวดน้ำด้วยนะ แม่บอกอย่าลืมนะมาทำตรงนี้แล้วอย่าลืมกรวดน้ำ
กดน้ำ
กรวดน้ำแล้วงานจะดีขึ้นไหมแม่ จะฟังไหมอินฟูของครั้งนี้ที่มาค่ะแม่ เป็นความลับแม่บอกไม่บอกพลังเหลือหลายอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่มีคนไม่พูดถึงเรา สิ่งที่มีคนไม่พูดถึงเรา พลังตรงนี้จะส่งเสริมให้เราทำบุญค่ะกรวดน้ำทำบุญทำบุญให้แม่ด้วย เป็นไปได้ขอใส่บาตรหน่อย ใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำแล้วก็บอกถึงชื่อแม่ พลังจะเกิดนี่ปล่อยของเลย
อืม
ถึงเราให้เราโดดเด่นพูดแล้วขนลุกว่าอย่างเงี้ย จากที่เราไม่ค่อยมีชื่อเสียง จากที่เราไม่มีคนพูดถึงจะมีคนพูดถึงเรา
อืม อืมขนลุกเลย
แบบนี้เลย อย่าลืมไปไหว้ศาลหลักเมืองที่บอกไว้นะ
โอ้ โอ
อ่า
ขึ้น้มาหลังหลังจากวันศาลหลักเมืองของแม่ ใช่หลังวันจากศาลหลักเมือง
จังหวัด จัง
จัง
จังหวัดนี้หรือว่า
จากที่เราโดนปิดกั้นโดนปิดปิดปกปกไม่รู้เรื่องไม่อยู่ในกรอบอยู่ในตรงเนี้ย เออ จะดีขึ้นไหมแม่โอ้ยโดนดัง
ศาล
หุยไม่มีอัน
ศาล
ท่านโด่งดัง
นี้
ศาลหลัก
ของมาเลย
ศาลหลักเมืองจังหวัดไหนจังหวัดนี้หรือว่า
จังหวัดนี้หรือแม่ศาลหลักเมืองจังหวัดนี้หรือว่าจังหวัดอื่นได้ จังหวัดนี้ จังหวัดอื่นศาลหลักเมืองที่มีพื้นที่ติดอยู่บนดินน่ะ
ติด
ไม่ใช่ลอยอ่ะ
สระบุรี
โดดอยู่บนดินน่ะ
อันเก่าเหรอ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวลูกกรุงเทพ
ศาล อ๋อกรุงเทพ
กรุงเทพ
ที่อยู่กรุงเดน
จริงเหรอ
อ๋อ
รอคอยอีกหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกเลย พูดถึงกรุงเทพเป็นไง นี่แหละที่จะไป เนี่ย
อื
ที่จะ
อืม
ม
ไปอยู่บนดิน
อ๋อ
อ๋อ
ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพอยู่บนดินลูกที่เราจะไปกันใช่ค่ะ
ที่ที่ เราจะไปกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะเนี่ยชุดขาวด้วยเห็นไหมให้ไปชุด
อืม
เออนี่ที่เราคุยกัน
ขาวเนี่ย
อืม
เนี่ยที่เราคุยว่าเนี่ยซับเล้ย
โอ
อยู่ตรงนี้เหนียวซับลูกรอหน่อยค่ะ หลังจากวันนั้นจะดีขึ้น
อ
โอ
จะดีขึ้นกว่า
ืม
้
นี้อีกนี่ จะดีขึ้นกว่านี้ เออ จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงเนี้ยทำไปก่อนลูก
อืม
อืม
ทำของแม่ไปก่อนแล้ววันที่ดีขึ้นกว่านี้ก็คือ วันที่ศาลหลักเมืองจะดีขึ้นจะปังกว่านี้จะมีชื่อเสียงกว่านี้อีก
อืม
ตรงนี้เริ่มมาแล้ว ชื่อเสียงเริ่มมาแล้วตอนเนี้ย
อืม
เริ่มมาแล้ว
เอาไปใส่ตักบาตรใส่แม่ใส่บาตรให้แม่
อืม
เออแล้วก็กรวดน้ำ
อืม
เดี๋ยววันนี้กลับไปกรวดน้ำก่อน
เออกลับไปกรวดน้ำแล้วพอใส่บาตรอีกก็ค่อยกรวดน้ำอีก พอใส่บาตรอีกค่อยไปกรวดน้ำอีกรอบหนึ่งลูกไม่มีอะไรแล้วนะ
อืม
ค่ะ